สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้เช้าวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลคืนนี้กันนะครับ ว่ามีคู่ใดน่าสนใจกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบลิเวอร์พูล เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบเชลซี และเวลาเที่ยงคืนสเปอร์พบนอตติงแฮมฟอเรสต์ เราไปต่อกันที่กัลโช่เซเรียอากันนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโฟซิโนเน่พบโบโลญญา เวลา ยี่สิบนาฬิกามอนซาพบนาโปลี เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเวโรนาพบเจนัว กายาลีพบอตาลันตา และเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้ายูเวนตุสพบฟิออเรนติน่า และต่อไปบุนเดสลีกาเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีฮอฟเฟนไฮม์พบเอาบวก และเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีโวล์ฟบวกพบกลัดบัค ต่อไปเราไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาแบสพบเม็ต เวลา ยี่สิบนาฬิกามองเปลิเย่พบลอริยอง ตูลูสพบสตาร์บูก แลงพบนีส เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาทีโมนาโกพบเลนส์ และเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าน็องพบโอลิมปิกลียง และเราไปต่อกันที่ไทยลีก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีลำพูนวอริเออร์พบโปลิศเทโร เอฟซี เวลา สิบแปดนาฬิกาทูแบงคอกยูไนเต็ดพบการท่าเรือ เอฟซี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีชลบุรี เอฟซี พบราชบุรี เอฟซี และเวลา สิบเก้านาฬิกาสุโขทัย เอฟซี พบนครปฐมยูไนเต็ด ต่อไปไทยลีกสอง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีชัยนาทฮอร์นบิลพบระยอง เอฟซี เวลา สิบแปดนาฬิกาอยุธยายูไนเต็ดพบนครศรียูไนเต็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเกษตรศาสตร์ เอฟซี พบพัทยายูไนเต็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาจันทบุรี เอฟซี พบเชียงใหม่ เอฟซี และวันนี้เรามาปิดท้ายกันที่เจลีกญี่ปุ่นกันนะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโตเกียวเวอร์ดี้พบคาชิวะเรโซ เวลา สิบสองนาฬิกาเกียวโตซังงะพบจูบิโลอิวาตะ ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาพบโซนันเบลมาเล่ วิเซลโกเบพบโยโกฮาม่าเอฟมารินอส นิงาตะพบเซเรโซโอซาก้า เวลา สิบสามนาฬิกาคาวาซากิฟรอนตาเล่พบมาชิดะเชลเวีย อุระวะเรดไดมอนด์พบซางันโทสึ นาโกย่าแกมปัสพบอวิสป้าฟุกุโอกะ และเวลา สิบห้านาฬิกา เอฟซีโตเกียวพบคาชิมะแอนต์เลอร์ และนี่ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลที่นำมาฝากกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ